เจ้า ตั๋วแทนของกลุ่มสตรีสหกรณ์ผลิตภัณฑ์ยาแฝกบ้านก๊อซาว ตำบลทุ่งกล้วย อำเภอภูซาง จังหวัดพะเยาเจ้า หลังตี้จากเฮาได้อบรมมาได้ห้าหกครั้งแล้วเจ้า ห้าครั้งเจ้า ครั้งนี้เป๋นครั้งสุดท้าย ครั้งแรกนี่เฮาได้วางแผนก่อนเนาะ และได้ดำเนินก๋าน หลังจากดำเนินก๋านเสร็จแล้ว เลยว่าจะเป๋นตั๋วนี้เจ้า ตั๋วตี้เฮาบ่ได้พัฒนาเตื้อนะเจ้า เป๋นตั๋วนี้ คือว่าตังในมันจะเป๋นผ้าบ่ดายบ่ดายนะเจ้า เฮาบ่ได้พัฒนาเตื้อ หลังจากพัฒนาเสร็จแล้ว เฮาได้มาอบรมแหมกำนึ่ง ครั้งต่อไปนี่ เฮาก็ได้มาเป๋นตั๋วนี้เจ้า ตั๋วนี้คือเฮาได้พัฒนาว่าหลังจากตั๋วนี้มันเป๋นจาอี้นะเจ้าเนาะ เสร็จแล้วเฮามาพัฒนา มาเพิ่ม มาอัพราคาขึ้นแหมเจ้า คือว่าเฮาจะต้องผสม ใจ๊หนังตวย ใจ๊หนังใส่ตั๋วนี้ตวยเจ้า แล้วก็เยียะหื้อมันดูดีขึ้น แล้วก็อย่างเช่นตังในมันนะเจ้าเนาะ ตังในมันก็ทำเป๋นดูดีขึ้นนี่นะเจ้า